นักเรียนชั้นประถมคนหนึ่ง ทำข้อสอบวิชา เสริมสร้างประสบการณ์ชีวิต ข้อสอบนี้มี ยี่สิบ ข้อ ข้อสุดท้ายถามว่า คนทำความสะอาดของโรงเรียนชื่ออะไร นักเรียนตอบไม่ได้ ทั้งที่เห็นหน้าอยู่ทุกวัน พอ นักเรียน ส่งกระดาษคำตอบ ก็ถามครูว่าเนี่ย ไอ้คำถามจากข้อสุดท้ายเนี่ย จะไปรวมกับ คะแนนจากคำถามข้อสุดท้ายเนี่ย จะไปรวมกับคะแนน ของข้อสอบทั้งหมดหรือเปล่า ครูตอบว่าใช่ เด็กก็เลยสงสัยว่าทำไมนะ ครูก็เลยอธิบายให้ฟังว่าเนี่ย นักเรียนเนี่ย ควรจะสนใจ นะคนที่ช่วยทำให้โรงเรียน สะอาดเรียบร้อย หรือว่าเป็นไปได้ด้วยดี แม้จะไม่ใช่คนสำคัญไม่ใช่เป็นครูไม่ใช่เป็นผู้บริหารไม่ใช่ครูใหญ่ อาจจะเป็นคนเล็กคนน้อยในสายตาของนักเรียนแต่คนเหล่านี้ก็สำคัญ อันนี้ก็รวมไปถึง พี่เลี้ยงคนครัวแม่ครัว อย่าไปมองข้ามคนเหล่านี้ และอย่างนึงคือว่า เมื่อนักเรียน นะ เรียนจบนะโตเป็นผู้ใหญ่ก็ต้อง เจอกับผู้คนมากมาย ซึ่ง หลายคนก็ อาจจะไม่ได้เป็นคนเด่นคนดังไม่ใช่เป็นคนที่มีฐานะสูงส่ง แต่คนเหล่านี้ก็สำคัญเหมือนกัน ควรปฏิบัติกับคนเหล่านั้นเนี่ย ไม่ต่างจาก คนอื่น นะที่มี สถานะทางสังคมเท่าเทียมกับเราหรือสูงกว่าเรานะ เพราะใครจะไปรู้นะว่าคนเหล่านี้เนี่ยไม่เพียงแต่ช่วยทำให้ชีวิตของเราเนี่ย เป็นอย่างที่เป็นอยู่ทุกวันนี้ได้ คือมีชีวิตที่ราบรื่นผาสุกแล้วเนี่ย ใครจะไปรู้นะ คนเหล่านี้อาจจะ ช่วยเราในยามยาก นะในยามวิกฤตก็ได้ อันนี้ผมคล้ายๆกับเรื่องนิทานอีสปนะเรื่องราชสีห์กับ กับหนูนะ ราชสีห์เนี่ยมันนึกว่าหนูเนี่ยไม่มีความสำคัญ จับหนูได้หนูก็บอกให้ว่าเนี่ยปล่อยฉันเถอะเพราะต่อไปฉันจะช่วยราชสีห์ได้ราชสีห์หัวเราะ แต่ก็ สงสารก็เลยปล่อย หนูไป แล้ววันหนึ่ง ราชสีห์เนี่ยถูก ถูกจับ ติด ติดบ่วง ของพราน ราชสีห์นี่ ทำยังไงก็ไม่สามารถจะหลุดจากบ่วงของพรานได้ของของพรานได้ ร้องคำรามสนั่น จนหนูได้ยินนะหนู ก็เลยมา แล้วก็ช่วย กัดเชือก กัดบ่วงที่รัด ราชสีห์ ราชสีห์ก็เลยปลอดภัย ก็ขอบอกขอบใจหนูใหญ่นะ แล้วก็ระลึกได้ว่าเนี่ย ตัวเองผิดพลาดมากนะที่เคยคิดว่า ไอ้หนูตัวเล็กๆนี่ไม่สำคัญนะ เพราะวันนี้ถ้าไม่ได้หนูตัวนี้ช่วยนี่ แย่ไปแล้ว อันนี้มันไม่ใช่แค่นิทานอย่างเดียวนะในชีวิตจริง ใครจะไปรู้นะเราอาจจะประสบเหตุการณ์ทำนองนี้ก็ได้ มีพี่คนหนึ่งเนี่ย แกทำงาน โรงงาน ที่แช่เย็นนะ เนื้อ ก็จะแพ็คเนื้อเนี่ยนะ ส่งขายตามห้างสรรพสินค้า โรงงานนี้เนี่ยก็มีห้องนะห้องเย็น ที่แช่เนื้อไว้ เตรียมแพ็ค ส่งขาย แล้วเธอก็ไปตรวจนะ สภาพ ของ ห้องเย็นนี้เป็นประจำ แต่วันหนึ่งเนี่ย ขณะที่เข้าไปตรวจเนี่ย ประตูเนี่ยมันเกิดล็อกขึ้นมา ก็คงเกิดความผิดพลาด เพราะช่วงนั้นมันมีไฟดับด้วยมั้ง ระบบล็อกเนี่ยมันก็เลยพอไฟฟื้นขึ้นมากลับมาระบบล็อกมีปัญหา ไอ้ห้องเย็นเนี่ย มันเปิดจากข้างในไม่ได้ มันต้องอาศัยข้างนอก เปิดจากข้างนอก แล้วเธอก็ บังเอิญไม่ได้พกโทรศัพท์มือถือเข้าไปด้วย แล้วตอนเข้าไปข้างในก็ไม่ได้บอกใคร นะ ไม่ได้บอกเพื่อนร่วมงาน ก็แปลว่าเธอต้องติดอยู่ในนั้น และอาจจะติดทั้งคืนเลยเพราะว่ากว่าจะมีคนมาเปิดก็ต้องเป็นวันรุ่งขึ้น คนที่ไม่ได้มีเสื้อหนาวอะไรมาเลยนะแล้วก็ติดอยู่ในห้องเย็นที่หนาวเย็นเนี่ย แค่อยู่ สี่ห้า ชั่วโมงนี้ก็แย่แล้ว ถ้าติดอยู่นั้นข้ามคืนนี่ มีโอกาสตายได้เธอก็พยายาม ตะโกน ขอความช่วยเหลือ แต่คนข้างนอกไม่ได้ยินเพราะ ตู้เหล็กเนี่ยห้องเย็นนี่มันตู้มันแน่นหนามาก ผ่านไปหลายชั่วโมง ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น เธอก็แย่ลงไปเรื่อยๆแล้ว นะ สองทุ่มสามทุ่มนี่ตัวสั่นเลยนะ ก็คิดว่าเนี่ยคงไม่สามารถจะอยู่จนข้ามคืนนี้ไปได้ แต่ปรากฏว่า จู่ๆเนี่ย ประตูห้องเย็นมันก็เปิด แล้วคนที่เปิดเนี่ย ก็คือ ยาม เฝ้าประตูโรงงาน พวกเธอดีใจมากเลยนะรอดตาย กอด ยามคนนี้นะ ด้วยความ ขอบคุณรู้สึกขอบคุณมาก เป็นว่าเธอรอดตาย แต่เธอก็สงสัยนะว่าทำไมยามเนี่ยจึงมาเปิดประตูเพราะมันไม่ใช่หน้าที่ของยามเลย ยามก็เลยบอกว่า เพราะคุณเนี่ย ทุกเช้าทุกเย็นเนี่ย คุณก็จะทักทายผมเป็นประจำ เวลามาทำงานก็ทักทายผมเวลาจะเลิกงานก็ทักทายผม ไม่มีใครเลยนะที่ทำอย่างนี้กับผมนอกจากคุณนะ ก็เป็นอย่างนี้มาหลายปีแล้ว จนทั้งวันนี้เนี่ยผมเห็นคุณมาทักทาย ตอนเช้า แต่ตอนเย็นเนี่ย ไม่เห็นคุณมาทักทายเลย ผมก็เดาว่าเนี่ยคุณก็คงยังอยู่ในนี้แหละ เพราะถ้าคุณกลับบ้านเนี่ยคุณก็ต้องทักทายผมแล้ว ผมก็คิดว่าเนี่ยคุณก็คงอยู่ในนี้แหละก็เลยพยายามตามหาเพราะว่า ปกติคุณเนี่ยกลับบ้านเป็นเวลา แต่นี่ หกโมงเย็นทุ่มนึงก็ยังไม่เห็นคุณเลย ผมก็เลยเริ่มตามหาเลย ตามไปทุกมุมทุกตึกเลยนะ จนกระทั่งมาถึงห้องเย็นนี่แหละผมก็สงสัยว่าเนี่ยคุณอาจจะอยู่นั้นข้างในก็ได้ ก็เลยเปิดประตูห้องเย็นแล้วก็จริงด้วยนะ ก็กลายเป็นว่าเนี่ย พนักงานคนนี้เนี่ยนะ รอดตายเพราะ ยามที่รักษา ยามที่เฝ้าประตูและที่รอดตายเพราะว่า เธอเนี่ย ใส่ใจกับยามคนนี้นะ ทุกวันเนี่ยทักทายเช้าเย็นเช้าเย็นเช้าเย็น คนอื่นไม่สนใจนะเพราะอาจจะเห็นว่าเป็น คนแก่ นะแล้วก็ ไม่ค่อยมีความสำคัญแต่ว่าเธอเห็นความสำคัญของ คนทุกคน จะเป็นยามจะเป็นพนักงานทำความสะอาดเธอก็ทักทาย และการที่เธอทักทายเธอใส่ใจยามคนนี้เนี่ย มันไม่สูญเปล่าเลยนะสุดท้ายเนี่ยมันมากลับมาช่วยชีวิตของเธอเอาไว้ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย นะ การที่คนเราเนี่ยให้ความใส่ใจ นะกับ คน ไม่ว่าจะเล็กน้อยแค่ไหนเนี่ยมัน มีความสำคัญมากนะ มันไม่ใช่ดีต่อเราอย่างเดียวมันดีต่อเขาด้วยนะ อย่างที่พูดเมื่อวานเนี่ย เดี๋ยวนี้คนสมัยนี้เขาถือคาถาว่า no care no สนฉันไม่แคร์ฉันไม่สนใคร ไอ้การไม่แคร์ไม่สนเนี่ยแม้จะทำเพราะหวังประโยชน์ส่วนตัว แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยนะ มันก็ทำให้ปิดโอกาส ในการที่ คนอื่นเนี่ยจะมายื่นมือช่วยเหลือเราในยามที่เราลำบาก เพราะเราไม่แคร์ไม่สนใคร เขาก็ไม่สนเราเหมือนกัน ผู้หญิงคนนี้ถ้าแกไม่สนไม่แคร์ ยามเฝ้าประตูเนี่ย วันนั้นเธอคงตายไปแล้วนะ เพราะว่ายามก็คงไม่สนเธอเหมือนกันนะ แต่ยามนี่ประทับใจเธอมากนะเพราะเธอเป็นคนที่สนเธอเป็นคนที่แคร์ ความรู้สึกของเขาแม้เขาจะเป็นแค่พนักงานผู้น้อย อันนี้ก็เรียกเป็นบทเรียนชีวิตนะที่มันเหมาะกับนักเรียนที่จะต้องเรียนรู้นะวิชาเสริมสร้างประสบการณ์ชีวิตเนี่ย มันเป็นวิชาชีวิตอย่างหนึ่งเลยนะที่มองข้ามไม่ได้ เตรียมรับพร อิชิตังปฏิตังตุมหังขอให้ผลที่ท่านปรารถนาแล้วตั้งใจแล้วอิปะเมวะสมิชตุจงสำเร็จโดยฉับพลันสัพเพปุเรตุสังกัปปาขอความดำริทั้งปวงจงเต็มที่จันโทปนรโสยธา มณีโชติระโสยธาเหมือนแก้วมณีอันสว่างสวัยควรยินดี สัพพิติโยวิวัชชันตุความจารายทั้งปวงจงบำราไป สัพพโรโควินัสตุโรคทั้งปวงของท่านจงหาย มาเตภวัตวันตรายโยอันตรายามีแก่ท่าน อิทิคายุโกภวะท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืน อภิวาทนาสิริสนิจังวุธาปจายโน จตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง สี่ประการคืออายุวันนะสุขะพละย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบ ปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจภาวะตุสัพพมังคลังขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่าน ขันตุสัพพเทวตา พระเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน พระพุทธานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้า พระธรรมานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระธรรม อานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์สัทธาโสธิภวันตุเต ความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเถิด